สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกเช่นเคยกับกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์นี้เราก็ยังเรียนรู้หน่วยการเรียนรู้แบบโครงงานค่ะเด็กๆ วันนี้คุณ kru.phueng ก็มีการทดลองสนุกๆนะคะ มาให้เด็กๆได้ทดลองกันด้วย แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปทดลองกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูจานข้างหน้าของคุณ kru.phueng นะคะ ว่าวันนี้คุณ kru.phueng นะคะ มีผง3ชนิดแต่เอ๊ะผง3ชนิดนี้จะเป็นอะไรกันบ้างเดี๋ยวเด็กลองมา สังเกตดูใกล้ๆดูนะคะ เริ่มจากจานแรกกันเลยนะคะ เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ เป็นยังไงคะเด็กๆ เป็นก้อนๆใช่ไหมคะ สี่เหลี่ยมๆเต็มไปหมดเลย จานที่2ละคะ เนื้อเป็นไงคะ หยาบขึ้นมาฝาจานแรกใช่ไหมคะ แล้วจานที่3ล่ะคะเด็กๆ ลองสังเกตดูสิคะ ทำไมคะ เนื้อของมันละเอียดใช่ไหม เดี๋ยวเรานะคะ มาสังเกตด้วยแว่นขยายกันค่ะเด็กๆ เริ่มจากจานแรกนะคะ เป็นอย่างไรคะ เนื้อเริ่มเห็นชัดแล้วใช่ไหมคะ ว่ามันคืออะไร มาดูจานที่2กันนะคะ จานที่2ทำไมคะ เหมือนเกล็ดหิมะไหมคะเด็กๆ ต่อไปจานที่3นะคะ เนื้อของมันเป็นยังไงคะ ละเอียดนะคะ ถ้าเด็กๆนะคะ ลองเอาไฟฉายนะคะ ส่องลงไปที่แว่นขยายนะคะ เด็กๆจะเห็นภาพนะคะที่ชัดขึ้น เดี๋ยวเด็กๆลองสังเกตดูอีกรอบนึงนะคะ ว่าสิ่งที่เด็กๆทายจะตรงกับ คำตอบที่คุณ kru.phueng จะเฉลยหรือไม่ค่ะ ทำไมคะเด็กๆก้อนอะไรนะ จานที่2ค่ะ และจานสุดท้ายค่ะ เด็กๆก็ได้สังเกตทั้ง3จานของคุณ kru.phueng ไปแล้ว เด็กๆลองทายดูสิคะว่าจานแรกคืออะไรเอ่ย ลองทายดูสิคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก อะไรนะ ใช่แล้วค่ะ จานแรกก็คือ น้ำตาลนั่นเองค่ะ แล้วจานที่2ล่ะคะเด็กๆคิดว่าเป็นอะไรเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก เฉลยนะคะ นั่นก็คือ เกลือนั่นเองค่ะ แล้วจานสุดท้ายล่ะคะ เด็กๆคิดว่าเป็นอะไรเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก นั่นก็คือเบกกิ้งโซดานั่นเองค่ะเด็กๆ และในวันนี้นะคะ คุณ kru.phueng ก็จะพาเด็กๆนะคะ ไปทดลองผงลึกลับนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆพร้อมที่จะทำกิจกรรมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูวัสดุอุปกรณ์ในการทดลองกันเลยค่ะ กิจกรรมผงลึกลับนะคะ ก็จะมี 1 เบกกิ้งโซดา 2 เกลือ 3 น้ำตาล 4 แก้ว 5 น้ำเปล่า 6 น้ำมะนาวค่ะเด็กๆ เด็กๆพร้อมที่จะทำกิจกรรมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเรามาทำกิจกรรมกันเลยค่ะ เดี๋ยวคุณ kru.phueng ขอขยับอุปกรณ์สักครู่นะคะ เรามาดู การทดลองแรกกันเลยนะ ค่ะ เดี๋ยวคุณ kru.phueng นะคะ จะใส่น้ำตาลนะคะ ลงไปในแก้วแรกนะคะ 1 ช้อนค่ะ ใส่เกลือลงไปนะคะ 1 ช้อนในแก้วที่2ค่ะ และใส่ผงฟูนะคะ ลงในแก้วที่3ค่ะ คุณ kru.phueng ก็ได้ใส่ ผงสีขาวแต่ละชนิดนะคะ แก้วแรกคือน้ำตาล แก้วที่2คือเกลือ และแก้วที่3นะคะ ก็คือ เบกกิ้งโซดานะคะ ลงไป ในแก้วค่ะ เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ เด็กๆคิดว่าถ้าเกิดคุณ kru.phueng นะคะ ใส่น้ำลงไปในแก้วแรกจะเกิดอะไรขึ้นนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยว เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าทำไมคะ เมื่อเราใส่น้ำไปน้ำตาลทำไมคะ เริ่มละลายใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราใส่น้ำลงไปในเกลือนะคะ เด็กๆลองสังเกตดูสิคะ ทำไมน้ำของเกลือเป็นไงคะ จะสีขุ่นฝ่าน้ำตาลใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาใส่น้ำในแก้วที่3กันค่ะ แก้วที่3ทำไมคะเด็กๆ สีเข้มฝ่าใช่ไหมคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาใช้ช้อนนะคะ คนดูนะคะ แก้วแรกทำไมคะ น้ำเป็นยังไงเอ่ยเด็กๆ น้ำใสน้ำตาลเริ่มละลายใช่ไหมคะ แก้วที่2 คนแล้วนะ แก้วที่2นะคะ ก็จะมี สียังไงคะ ขุ่นขึ้นมานิดนึง แล้วแก้วที่3นะคะ เป็นยังไงคะ สีขุ่นมากกว่าเดิมใช่ไหมคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามา ทำการทดลองอีก การทดลองหนึ่งนะคะ คุณ kru.phueng ขอขยับอุปกรณ์สักครู่นะคะ แล้วก็ขอเก็บอุปกรณ์บางอย่างที่เราไม่ได้ใช้นะคะ อันนี้แก้วน้ำตาลนะคะเด็กๆ แก้วเกลือ แล้วก็ แก้วอะไรคะ เบกกิ้งโซดา เดี๋ยวเรามาดูแก้วที่3 เดี๋ยวคุณ kru.phueng นะคะ ก็จะใส่น้ำตาลนะคะ ลงไปในแก้วแรกอันนี้เหมือนเดิมนะคะ 1ช้อน จากนั้นก็ใส่ เกลือลงไปนะคะ ในแก้วที่2ค่ะ และก็ใส่ผงฟูนะคะ ในแก้วที่3ค่ะ คุณ kru.phueng ก็ได้ใส่ผงสีขาวแต่ละชนิดลงไปในแก้วนะคะ แก้วแรกก็คือน้ำตาล แก้วที่2คือเกลือ แก้วที่3คือเบกกิ้งโซดานะคะ เด็กๆคิดว่าถ้าเกิดคุณ kru.phueng นะคะ ใส่น้ำมะนาวนะคะ ลงไปในแก้วแรกนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นคะเด็กๆ เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ เป็นอย่างไรคะเด็กๆ น้ำตาลก็เริ่มละลายใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูใส่น้ำมะนาวกับเกลือลงไปนะคะ ทำไมคะ สีก็ยังเป็นเหมือนเดิม แล้วเด็กๆลองสังเกตแก้วนี้ดีๆนะคะ คุณ kru.phueng จะใส่ลงไปแล้วนะคะ โอ้ ทำไมคะเด็กๆ เกิดอะไรเนี่ย ทำไมแก้วของคุณ kru.phueng มีฟองขึ้นมาด้วย ว้าว เด็กๆลองดูสิคะ ใส่ น้ำมะนาวลงไปในเบกกิ้งโซดา เอ๊ะ ทำไมเกิดฟองเต็มไปหมดเลย เด็กๆลองสังเกตดูสิคะ ว้า คุณ kru.phueng ก็ได้ใส่ น้ำมะนาวลงไปในแต่ละแก้ว น้ำมะนาวนะคะ ลงไปในแก้วที่มีน้ำตาล เกลือ แล้วก็เบกกิ้งโซดา เด็กๆสังเกตไหมว่าแก้วที่มีเบกกิ้งโซดานะคะ เมื่อเจอกับน้ำมะนาวทำไมคะเด็กๆ เกิดฟองอากาศขึ้นใช่ไหมคะเด็กๆ ค่ะ สรุปผลการทดลองคะ จากที่เด็กๆได้สังเกตนะคะ เด็กๆสามารถสังเกตผงต่างๆได้ ด้วยตาเปล่าหรือว่าแว่นขยายนะคะ เพื่อให้รู้ ว่าผงต่างๆนะคะ คือผงอะไร แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดเด็กๆอยากรู้ว่าในสารต่างๆมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ นะคะ เด็กๆก็ให้เติมน้ำมะนาวลงไปค่ะเด็กๆ เด็กๆจะสังเกตได้ว่า แก้วที่มีเบกกิ้งโซดานะคะ เมื่อเจอกับน้ำมะนาวนะคะ ก็จะเกิดเป็นฟองคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับกิจกรรมที่คุณ kru.phueng นำมาในวันนี้นะคะ คุณ kru.phueng ก็หวังว่าเด็กๆนะคะ จะสนุกกับการทดลองของคุณ kru.phueng ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์คุณ kru.phueng ก็ต้องขอตัวลาเด็กๆไปก่อน แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ